กลายว่ายอดวิวทะลุหมื่นทุกอันเลยโอเคไหม
ผมได้ยินมาทางเอสก็บอกผมแล้วว่าตอนนี้ทุกครั้งที่สมุยยูไนเต็ดได้เตะก็คือทางไลฟ์ก็ถือว่าคนดูเยอะมากหนึ่งในทีม
อืมอืม
top ของในประเทศที่ 3
อืมอืมอืม
ที่คนดูแล้วก็ผมก็ได้เข้าไปดูล่าสุดเพื่อจะไปดูลองดูทาง AIS ที่เป็น YouTube ย้อนหลังหน่อยดิว่าเกมที่เกิดสตูลก็คนเข้าไปดู 20,000 กว่าคน
อืม อืม
นาราคนดู10,000 กว่าคน
อืมอืมอืม
ผมก็ของทีมโซนหนึ่งก็จะเป็นพันต้นๆ 2,000 แต่พอมาดูสมุยแล้วเป็น20,000ผมก็
อืม อืม
โหแสดงว่าตอนนี้คนก็นิยมดูสมุยแล้วก็มันเป็นเรื่องกระแส
อืม
football ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะทำตั้งแต่แรกก็คืออยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับสมุย
อืม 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 อืม
อยากจะทำเป็นสมุยให้เป็นที่รู้จักในด้านของกีฬาด้วยเพราะที่นี่มันเป็นท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
แต่ด้านกีฬามันไม่ได้มีชื่อเสียงด้านกีฬามากมาย
อืม อืม
ทีนี้พอมีสมุยอะไรขึ้นมาผมก็ดีใจครับก็ต้องขอบคุณเอสด้วยแหละเพราะว่าถ้าไม่มีเอสปีนี้ถ่ายทอดสดผมคิดว่าความรู้จักของสมุยอาจจะไม่ได้มีมากมายขนาดนี้
เออ เออเออ
แต่ถามว่าตอนนี้ผมก็เชื่อว่าทุกคนที่ดู football น่ะก็น่าจะรู้จักคำว่าสมุยยูไนเต็ดแล้วครับตอนนี้
ครับ